หากว่าเธอไม่ฉุดมือใช่ไหม หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนและภัยพาน ใจบางๆคงต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายแล้วสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากให้เรามั่นใจ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว